ตอนนี้มาสมัยนี้ก็เหมือนกัน ของมีค่ามากไม่ควรมีอยู่ในสำนัก เอ๊ะถ้าจะว่าไปไอ้สำนักของเรานี่มันบานเลยนะ แต่ว่าของเหล่านี้ผมไม่ได้ถือว่าเป็นของส่วนตัวนะผมถือว่าเป็นของสงฆ์ ท่านทั้งหลายก็ต้องฟังไว้ด้วยนะว่าผมถือว่าสมบัติทุกชิ้นที่เจ้าบ้านถวายผมมามันเป็นของสงฆ์ เพราะอะไรเพราะผมไม่เคยคิดว่าผมตายแล้วผมจะแบกไปด้วย หรือว่าผมไปไหนผมจะแบกไปด้วยของทุกชิ้นเวลาวัดนี่ผมอยู่มาหลายวัดเต็มที เวลาย้ายวัดผมไม่ได้ย้ายของด้วย จะไปบ้างแต่สิ่งที่จำเป็นเท่านั้นนอกจากนั้นก็ทิ้งไว้วัดเดิมครับ อย่างมองดูง่ายๆอย่างวัดปากคลองมะขามเฒ่านี่ผมก็ทิ้งไว้เยอะผมอยู่สองปี อย่างกับวัดสะพานผมอยู่ปีเดียวผมก็ทิ้งของไว้ตั้งเยอะผมไปไหนผมไม่ได้แบกอะไรไปมากนอกจากสิ่งจำเป็น เนื้อที่เจ้าภาพถวายไว้บอกว่าถ้าไปแล้วก็ต้องเอาไปด้วยนะทีนี้ต้องแบกไปแน่เพื่อเป็นการรักษากำลังใจของท่านผู้ถวาย ทั้งนี้อะไรก็แสดงว่าท่านผู้ถวายไม่ไว้ใจพระในวัดนั้น ท่านบอกจึงบอกว่าท่านไปไหนต้องแบกไปด้วยเวลานี้มันก็มีอยู่สองสามชิ้นไอ้ของที่ต้องแบก แต่ผมคิดว่าผมไม่แบกไปไหนผมสร้างบ้านผมไว้ฝั่งโน้น ผมไม่ไปไหนแล้วจะตายมาที่นี่และตายที่ไหนก็ตามผมมีที่เก็บ สร้างไว้แล้วเป็นสมบัติของสงฆ์แต่ว่าผมก็ถือสิทธิ์ในการปกครอง ใครจะอำนาจหน้าที่ไอ้อำนาจเลวๆมาบังคับผมผมไม่กลัวใครหรอก เพราะว่าผมเคยปฏิบัติในกิจการของสงฆ์มามากเวลานี้ถ้าหากว่าท่านเห็น ว่าพระผู้หลักผู้ใหญ่ที่มาเนี่ยผมคุยแบบธรรมดาธรรมดาผมไม่วิตกกังวล เรื่องงานของสงฆ์นี่ผมเคยทำมาพอสมควรผมรู้เรื่องแล้ว เห็นหน้าพระที่มาเนี่ยใหญ่ขนาดไหนตำแหน่งอะไรก็ตามผมรู้เลยว่าดีหรือเลว แต่ว่าดีหรือเลวก็ช่างถ้าเป็นอาวุโสแล้วก็แสดงคารวะตามอาวุโสถ้าเขาไม่ดีเขาก็ลงนรกไป แต่ถ้าว่าจะทำสิ่งทั้งหลายนอกเหนือพระธรรมวินัยมาข่มขู่นะมันสายเกินไปเสียแล้วยอมให้ไม่ได้ เพราะเวลานี้ประกาศตนเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเสียแล้ว ไม่ได้เป็นสาวกของคนที่เมาในโลกธรรมบ้าลาภบ้ายศบ้าสรรเสริญบ้าสุขนี่ผมไม่ยอมบ้าด้วย แต่ผมก็ยังบ้าอยู่นะนั่นมานั่งบ้าสอนท่านนั่งบ้าสร้างนั่งบ้าแสวงหาความดีให้แก่บรรดาท่านพุทธบริษัท แต่บ้าประเภทนี้ผมมันเต็มใจบ้าซะด้วยห้ามไม่ได้แล้วก็ไม่ยอมเลิกบ้าจะบ้ามันยันตาย ดีไม่ดีตายแล้วก็บ้าต่อไปกลับมาหลอกพวกท่านอีก ใครทำอะไรไม่ดีก็จะมาสะกิดสะกิดว่านี่คุณไม่ดีนะ นี่ค่าจ้างรางวัลมันก็ไม่มีก็ยังจะทำ ทำมันไปคนมันอยากจะบ้าที่ยัง แต่บ้าประเภทนี้พระพุทธเจ้าไม่ทรงติผมก็เลยบ้าทรง บ้ามาสบายสบาย อธิขาบทที่ห้าภิกษุทำเตียงหรือตั่ง จึงทำให้มีเท้าเพียงแปดนิ้วพระสุคต เว้นไม่แต่แม่แคร่ถ้าทำเกินกว่ากำหนดนี้ต้องอาบัติปาจิตตีย์ ต้องตัดให้ได้ประมาณเสียก่อนจึงจะแสดงอาบัติตก นี่คำว่าพระสุคตในสมัยนั้นท่านสูงแปดศอกของคนสมัยโน้น แค่คนสมัยอยุธยานี่ผมเคยพบท่านเจ้ายี่ท่านแสดงตัวคนเท่าคนสมัยนั้น ผมยืนขึ้นมาหัวผมแค่นมท่านเท่านั้นแหละ แล้วถ้าถอยหลังไปถึงสองพันปีแล้วคนจะโตขนาดไหน อาจจะเป็นสองสามเท่าถ้าเดินมาเวลานี้เราอาจจะเข้าใจว่าเปรตวิ่งหนีกันทั้งแถวก็ได้ ตอนนี้เรามาถือเอาปัจจุบันสมัยนั้นเขาถือว่าแปดแปดศอกสมัยนั้น เราก็มาเอาแปดศอกสมัยนี้คนสมัยนี้ถ้าวัดกันโดยทั่วไปโดยปริมาณเขาถือกันว่า สูงประมาณสามศอก คือว่าไม่ใช่แปดศอก นี่ถ้าสูงประมาณสามศอกสองคนเอาเข้าไปหกศอก ยังไม่ได้แปดศอกต้องมาไอ้ค่อนคน จึงจะได้แปดศอก เพราะนั้นว่าถ้าวัดนิ้วก็ต้องวัดสองนิ้วค่อน จึงจะได้หนึ่งนิ้วพระสุคตนี่พระวินัยแล้วก็ว่ากันตรงๆแบบนี้ท่านบอกว่านิ้วของท่านนี่ท่านบอกไม่ได้บอกว่านิ้วเรา เนี่ยไปหลีกไปเลี่ยงเราวัดเอาสองนิ้วค่อนเป็นหนึ่งนิ้ววัดให้ได้แปดจุด ถ้าแปดจุดแล้วก็ไม่แค่ต่างหากถ้าไม่นับเอาขาเท่านั้นถ้าขามันยังสูงกว่านั้นแล้วก็ ตัดมันเสียให้พอดีพอดี นี่ท่านกลัวจะหล่นเตียงมาหัวแตกขาหักก็ไม่ใช่อะไรมันรุ่มร่ามเกินไป นี่ถ้าไม่ตัดก่อนปลงอาบัติไม่ตกถ้าฝ่าฝืนในข้อนี้เป็นอาบัติปาจิตตีย์ แต่รู้กันแล้วไม่ต้องอธิบายเรื่องโทษของอาบัติ นี่ต่อไปเป็นสิกขาบทที่หก ภิกษุทำเตียงเลือดต่างหุ้มในนุ่นต้องเป็นอาบัติปาจิตตีย์ต้องรื้อถอนเสียก่อนจะแสดงอาบัติตก ข้อนี้ท่านเกรงถึงว่าไอ้จิตเนี่ยมันเข้าไปยุ่งกับไอ้กามารมณ์ไอ้ความนุ่มนิ่มนี่ใจของเรามันเลวอยู่แล้ว พระนี่นึกว่าเนื้อผู้หญิงนุ่ม นุ่มนิ่ม นุ่มนิ่มแล้วมันทำเกิดราคะกิเลสถ้ามันนอนอยู่บนเตียงที่นุ่มนิ่มไอ้จิตใจประเภทเลวๆมันจะเข้ามาฝังใจ มันจะเข้ามากระตุ้นเตือนใจชวนศึก มันเป็นอย่างนั้นจิตมันจะเป็นกิเลสท่านจึงห้าม ถ้าฝ่าฝืนก็ต้องเป็นอาบัติปาจิตตีย์ต้องรื้อถอนเสียก่อนจึงแสดงอาบัติตก แต่ว่าบังเอิญเข้าไปนอนในบ้านนั่งในบ้านเขาฟูกเอาหมอนอะไรก็มาให้ เอาดินนอนมาให้นุ่มนิ่มอย่าไปสั่งเขารื้อเลยพระบางองค์ในเคร่งเกินไป บอกไว้ได้นั่งไม่ได้เป็นอาบัติ นั้นนั้นเรานั่งชั่วคราวนะนี่พระพุทธเจ้าท่านสอนแนะนำว่ามันทำไม่เป็นปกติ นั่นเรานั่งชั่วคราวอย่าไปยุ่งปล่อยไปเดี๋ยวเดียวอย่าเอาจิตเข้าไปยุ่งกับมันก็แล้วกัน นั่งแล้วก็ถือว่านั่งกันเดี๋ยวหนึ่งจะไปนึกแล้วไอ้เนื้อคนมันนุ่มมันนิ่มไอ้ของนุ่มนิ่มมันจะเป็นของดี มันดีมันเดที่ไหนมันสร้างแต่ความทุกข์นี่เราควรจะวางกันซะได้แล้ว เอาข้อต่อไปนี่มันไม่มีอะไรยาก ข้อที่เจ็ดภิกษุทำผ้าปูนั่งเพิ่งทำให้ได้ประมาณ ประมาณนั้นยาวสองคืบพระสุคต นี่ต้องสองคืบค่อนของเราเท่ากับหนึ่งคืบของท่าน ถ้าสองคืบพระสุคตนี่มันเท่าไหร่ ล่อเข้าไปห้าคืบกว่าเอาเอาเข้าไป ยาวประมาณห้าคืบอ่าสองคืบพระสุคตประมาณห้าคืบของเรา กว้างคืบครึ่ง ใช้อีกหนึ่งคืบนี่ผ้าปูนั่งนะไม่ใช่พนุง ถ้าทำเกินกว่ากำหนดนี้ต้องอาบัติปาจิตตีย์ เพราะอะไรเพราะเราทำเอง ต้องทำลายคือทำให้ได้ประมาณที่ก่อนจึงแสดงอาบัติตก นี่ท่านกล่าวว่าเราทำเองถ้าเราทำเองมันไม่มีผ้าเนี่ยดีไม่ดีแล้วก็จะไปขอผ้าญาติผ้าปวารณาเขามันก็ยุ่งยาก ขอมันลงทุนมากเขาจะรำคาญ ไอ้เรื่องการขอขอเนี่ยต้องระวังกันให้ดีนะอย่ารุ่มร่ามเกินไปเคยได้ยินบ่อยๆเรียกขอไอ้นั่นขอไอ้นี่ขอไอ้โน่นชาวบ้านชาวเมืองเขาน่ะ เราเป็นพระต้องเป็นผู้มักน้อยมีเท่าไรใช้เท่านั้น อย่ารุ่มร่ามเกินไปทำเป็นคนโลภโมโทสันนี่มันลงนรก นี่สมมาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านเกรงว่าจะกวนใจชาวบ้านมากเกินไปจะทำศรัทธาให้เขาตกไป ต่อไปเขาเกลียดน้ำหน้าเสร็จแล้วข้าวมันก็จะไม่ได้กิน นี่ถ้าเราทำเองต้องทำขนาดนี้ถ้าชาวบ้านเขาซื้อถวายเท่าไรก็ได้ มันจะโตนช้างนอนได้ก็ช่างมันเถอะ ถ้าชาวบ้านเขาถวายถ้าเราไปแนะนำให้ชาวบ้านทำให้ก็โดนเหมือนกันก็เหมือนกับเราทำเองต้องระวังระวังหน่อย ตอนนี้มาข้อที่แปดภิกษุทำผ้านุ่งปิดแผลผ้านุ่งแล้วก็ปิดแผลมันต้องยาวเป็นสมมติว่าเป็นแผลที่หน้าแข้ง และเป็นแผลที่ข้อเท้ามันพอจะนุ่งกันได้ แต่หากว่าดันเป็นแผลที่เท้าแล้วก็เสร็จแล้วนุ่งไม่ได้แล้ว ไม่รู้จะปิดได้ยังไงเลยถ้าเป็นแผลที่เท้าปิดยังไงนะ ผ้ามันก็ลากดินมันก็เสร็จกันเท่านั้นแหละ ภิกษุทำผ้านุ่งปิดแผลเพิ่งทำให้ได้ประมาณประมาณนั่นคือยาวสี่คืบพระสุคตโอ้โหสบายเลยคุณเลย เครื่องราตรีที่ก็เต้นรำทิศช่างทิศชึ่งทิศชึ่งเนี่ยมันยาวรุ่มร่ามลากไปแล้วมันยังไม่พอ สี่คืบพระสุคตหนึ่งคืบพระสุคตเท่ากับสองคืบครึ่งของเรา สี่คืบพระสุคตสี่คูณสองเท่ากับแปด อีกครึ่งครึ่งหนึ่งเขาอีกสองฟาไปว่าโหบาน แปดคืบสิบสองคืบเศษ ลากดิน แล้วกว้างสองคืบพระสุคต ถ้าทำให้เกินกำหนดนี้ต้องอาบัติปาจิตตีต้องตัดให้ได้ประมาณเสียก่อนจะแสดงอาบัติตก สิกขาบทนี้ผมว่าไม่มีใครเป็นอาบัติหรอกเพราะว่าเวลานี้ถ้าเป็นแผลก็มีผ้าพันไปแล้ว เวลานั้นพระไม่มีผ้าก็ต้องเอาผ้าสบงเข้าไปปิดแผลกันแมลงหวี่แมลงวัน ข้อดีเก้าภิกษุทำผ้าอาบน้ำฝนเพิ่งทำให้ได้ประมาณประมาณนั้นยาวหกคืบพระสุคตกว้างสองคืบ แล้วก็ถ้าทำให้เกินกำหนดนี้ต้องอาบัติปาจิตตี นี่ข้อนี้ฟังให้ดีนะ ผมรู้สึกว่าบางวัดก็เคร่งเกินไป เกินพอดี ท่านบอกว่าภิกษุทำผ้าอาบน้ำฝน ถ้าไม่บอกว่าชาวบ้านทำผ้าอาบน้ำฝน นี่เราก็ปฏิบัติให้มันตรงแบบเถงกรง ภิกษุทำผ้าอาบน้ำฝนเอง ถ้าไม่ได้บอกว่าชาวบ้านทำผ้าอาบน้ำฝนมาถวาย ต้องตีความหมายให้ดี เราทำเองอย่าทำให้มันโตเกินไปเอายาวหกคืบพระสุคตกว้างสองคืบเพราะว่ามันเหลือแหล่สมัยนี้ หกสองหกสิบสองคืบแหม แล้วก็เพิ่มมีเท่าไรล่ะ อีกหกครึ่งนี่มันก็ล่อเข้าไปสามมันก็ อีกครึ่งอีกสามก็อีกหกโอ้โหเป็นสิบแปดคืบกว่าๆยาวเหย็น เหลือแหละถ้าเรามาไว้คืบเรานี่ไม่ตรง นี่ถ้าจะเคร่งก็เคร่งให้มันจริงแต่เวลานี้ไม่มีใครเป็นอาบัติ เพราะอะไร เพราะชาวบ้านเขาหามาถวายนี่ ชาวบ้านเขาหามาถวายท่านบอกไว้ตรงไหนล่ะ ว่าชาวบ้านเขาต้องทำแค่ไหน เขามีศรัทธาใหญ่เล็กเท่าไรก็ช่างของมัน ไม่เกี่ยวกับสิกขาบทนี้นี่เวลานี้เห็นเคร่งกันนะอีตรงนี้ เคร่งกันทรงเดชไอ้ที่ควรจะเคร่งนะไม่เคร่งนะดันไปเคร่งไอ้ของที่มันไม่หนัก อันนี้ผมอธิบายอะไรไม่เห็นมีอะไรนี่เวลานี้ไม่มีใครเป็นอาบัติแล้วผมก็เลิกพูด จะพูดไปทำไม ทีนี้มาข้อที่สิบภิกษุทำจีวรให้เท่ากับจีวรพระสุคตเกินกว่านั้นก็ดี เดี๋ยวต้องเป็นอาบัติปาจิตตีโอ้โห ไปทำเท่าท่านยังไงแล้วพระพระเทวดาเอ้ยไม่มีหรอก เพราะว่าทำเท่าพระพุทธเจ้าก็เป็นการเปรียบตัวเท่ากับพระพุทธเจ้าอย่างกับคนชาวบ้านเราเห็นพระเจ้าแผ่นดินแต่งแบบไหนพระราชินีแต่งแบบไหน ทำเรียนแบบทุกอย่างว่าฉันก็คนเหมือนกันพระเจ้าแผ่นดินก็คนเหมือนกัน ถ้าทำแบบนั้นแล้วมันซวยทุกราย นี่เราไปทำเท่าพระพุทธเจ้าเราจะห่มได้ยังไงสมัยนั้นพระพุทธเจ้าท่านสูงแปดศอกแต่ท่านที่สูงไล่เลียงกันก็มีพระพระพระมหากัสสป สูงไล่ไล่กับพระพุทธเจ้าคือใช้ผ้าด้วยกันได้ แต่สำหรับพระอานนท์ก็ตัวไม่เล็กแต่ว่าต่ำกว่าพระพุทธเจ้าสี่นิ้วโอ้โหคุณสมัยนั้นไม่ใช่เล่น แค่แปดศอกสมัยนี้ก็ยาวเหยียดแล้วหนึ่งศอกสมัยนั้นก็เท่ากับสามศอกสี่ศอกห้าศอกสมัยนี้ละมั้ง แหมจะเดินก็โยงเย่งโยงเย่งไปเลย เพราะในสมัยนั้นคนโตแค่อยุธยานี่ก็ยังโตแล้ว อันนี้ก็เห็นจะไม่ต้องเป็นอาบัติหรอกเรามันทนไม่ไหว หาอาบัติไม่ได้แล้วนะ ข้อสิบนี่ จะเป็นอาบัติตรงไหน ใครจะไปทำเวลานี้เจ๊ก็ทำขายเขาไม่ทำโตเขากลัวขาดทุน เขายังทำให้เล็กลงอย่าขาดทุนเป็นนั้นว่าสิกขาบทนี้เราพ้นอาบัติกันไม่ได้ ตอนนี้เหลือเวลาประมาณหกนาทีผมขอต่อปฏิเทสนิยะเสียเลย ปฏิเทสนิยะนี่มีสี่สิกขาบทปฏิเทสนิยะ อันนี้ไม่มีอะไร แต่อาบัติหนักเหมือนกัน ปฏิแปลว่าทวนกลับเทสะแม้ถูกเทกลับดิ ถูกตีวงกลับ มีสี่สิกขาบทคือหนึ่งภิกษุรับของเคี้ยวของฉัน แก่จากมือนางภิกษุณีที่ไม่ใช่ญาติด้วยด้วยมือของตนเองมาบริโภคต้องอาบัติปฏิเทสนิยะ อันนี้ไม่ต้องแล้วสินี่ก็เดี๋ยวหาว่าพระน่ะไปรับบ่อยๆพระผู้หญิงผู้ชายเนี่ยไฟมันจะช็อต ถ้าไฟช็อตเข้าแล้วสบงสะเบิงจีวรขาดหมดหลุดไม่ใช่ขาด แต่เวลานี้บัตรไม่มีเพราะนางภิกษุณีไม่มี สิกขาบทที่สองภิกษุฉันอยู่ในที่นิมนต์ ถ้ามีนางภิกษุณีมาสั่งทายกให้เอาสิ่งนั้นมาถวาย เธอก็จึงพึงไล่นางภิกษุนั้นนั้นนั้นภิกษุณีองค์นั้นให้ออกไปเสีย ถ้าไม่ออกไปต้องเป็นอาบัติปฏิเทสนิยะ นี่ก็บอกว่าต้องทำเขาเอาอย่างนี้มาให้เอามาอย่าเอาอย่าเอา ปฏิแปลว่าตอบและทวนกลับ เอามาแล้วจะเอาไปเทศะไปแสดงนี่ปกติแสดงให้เอากลับไป ถ้าไม่เอากลับเป็นอาบัติเพราะข้อนี้คือฝ่าฝืนคำสอนของพระพุทธเจ้าก็เหมือนอเวจีเอ้ยขอโทษก็เหมือนปาจิตตี ข้อนี้ก็ไม่เป็นอาบัติหานางภิกษุณีไม่ได้ข้อที่สามภิกษุไม่เป็นไข้คราวนี้เล่นงานละ เขาไม่ได้นิมนต์รับของเคี้ยวของฉัน ในตระกูลที่สงสมมติว่าเป็นเสขะมาบริโภคต้องอาบัติปฏิเสธนิยะนี่ระยำแล้วสิ คำว่าเสขะ แปลผู้ศึกษา ศึกษาเพื่อพระโสดาปัตติมรรคพระสกิทาคามิมรรคอนาคามิมรรคอรหัตมรรค ยังมรรคมรรคอยู่แบบนี้ผู้ยังศึกษาและผลเบื้องต้นโสดาปัตติผลสกิทาคามิผลอนาคามิผลก็ชื่อว่าเป็นเสขะ ผู้กำลังศึกษาอยู่หรือผู้นักบุญคือมีจิตศรัทธาก็เรียกว่าเสขะ คนประเภทนี้ถ้าเข้าไปเขาก็เลี้ยงแต่อย่าลืมนะ ถ้าเข้าไปโดยที่เขาไม่ได้นิมนต์นี่ความจริงมันไม่ควรจะโผล่หน้าทำหน้าด้านเข้าไปแบบนั้น ถ้าหน้าด้านแบบนี้ไม่ต้องปรับอาบัติอะไรแล้วปรับลงนรกไปเลยพระหน้าด้านมีที่ไหน ท่านบับปรับเป็นอาบัติต้องอาบัติปฏิเทสนิยะ ที่ว่าเลิกซะ แล้วคนหน้าด้านเนี่ยมันไปไหนนี่ไม่เป็นไข้นะ ถ้าเวลาเป็นไข้เราหากินที่ไหนไม่ได้ไปขอท่านท่านนี่เป็นเสขะมีจิตเลื่อมใสในพระศาสนาท่านมีความเมตตาให้ นี่พระพุทธเจ้ายกเว้นไว้นะถ้าไม่เป็นไข้อย่าเอาเขาใช่นะถ้าเป็นไข้ใช้ได้ นี่พวกเราเนี่ยที่เดียวขอใครเขาด่ามีบ้างไหมนะ ใครเข้าไปเข้ามาเข้ามาจากกรุงเทพมาจากที่อื่นเห็นเขาใจดีขอโน่นขอนี่ขอนั่นอย่าไปทำเขานะ อย่าไปทำเข้าเขาเลื่อมใสเขาให้เองแล้วปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแต่มันไม่อดตายหรอก ของใช้ในเหลือแหล่แต่ก็อย่าลืมว่าเขาถวายอะไรเข้ามาแต่ของมันเป็นถาวรวัตถุ มันทรงตัวอยู่ได้ถ้าเป็นของใช้จงถือว่าเป็นของสงฆ์ทันที อย่าไปนึกว่าเป็นของตัว และก็จอจงอย่านำของทั้งหลายเหล่านั้นไปให้แก่บุคคลอื่น ที่เป็นฆราวาส มันจะลงนรกไปนะ ต้องนึกว่าถ้าของทั้งหลายเหล่านั้นถ้าเราไม่เป็นพระนะเขาให้ไหม นี่เขาให้เราในฐานะเป็นพระต้องเราก็ต้องใช้ในควรกระที่พระใช้เอง ไม่ใช่เขาให้เรามาแล้วนำไปเราไปให้ชาวบ้านใช้อันนี้ท่านยังไม่ปรับอาบัติอะไรแต่ว่าลงนรก ถ้าบังเอิญเจ้าของเขารู้เข้าศรัทธาเขาเสียไปเขาก็จะบรรนามพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาว่าเลวเหมือนกัน นี่มาข้อที่สี่ภิกษุอยู่ในเสนาสนะป่าเป็นที่เปลี่ยวไม่เป็นไข้ถ้าเป็นไข้ไม่เป็นไร รับของที่ของเคี้ยวของฉันที่ทายกไม่ได้แจ้งความให้ทราบก่อนหมายความเขามาวางไว้ แต่ว่ายัง ยังไม่ได้บอกให้ก่อนด้วยมือของตนเองมาบริโภคต้องเป็นอาบัติปฏิเทสนิยะ อาบัติปฏิเทสนิยะนี่ก็แค่อาบัติปาจิตตีย์ ไม่ได้ลดหย่อนกันลงมา นี่ถ้าไม่ถ้ามันเป็นไข้อยู่มันหิวจับกินได้ นี่ท่านบอกว่ารับมาด้วยมือตนเอง ถ้าเราถ้าคนอื่นเขาหยิบมาให้เรา อันนี้ไม่เป็นอาบัติตามสิกขาบทนี้ นี่ความจริงพระวินัยเนี่ยท่านก็เปิดช่องไว้ให้ ให้ปฏิบัติแค่สบายๆไม่เคร่งเครียดเกินไป ให้มองดูเวลา ในเวลาสี่สิบสี่นาทีผ่านไปซะแล้ว เดี๋ยวสัญญาณบอกเวลามันก็กรีด นี่ผมกลับเอาสิกขาบทที่ฝนตกหนักๆฟังไม่ถนัด เมื่อกล่าวทวนให้ท่านฟังก็เพื่อให้บรรดาท่านทั้งหลายได้รับฟังให้เข้าใจชัดแต่คราวนี้พูดช้ากว่าเขาก่อน เขาก่อนพูดงวดเดียวสิบเรียกว่ายี่สิบสองสิกขาบท วันนี้พูดสองงวด ได้ยี่สิบหกสิกขาบท ก็เพื่อจะมีเวลาจำและไอ้เสียงที่พูดในการก่อนๆก็รู้สึกมันไม่ดีคราวนี้มันจะดีหรือเปล่าก็ไม่ทราบ เอากันเพื่อฟังชัดๆสักหน่อยดีก็ก่อนจึงขอย้อนมามาขั้นขึ้นต้นใหม่ก็ขอมันขออภัยบรรดาท่านทั้งหลายที่รับฟังด้วย เอาราฐานในฐานะที่ท่านทั้งหลายเป็นเพื่อนสาธรรมิกะผมถือว่าท่านเป็นเพื่อนกับผม แต่ผมถ้ามีพรรษามากกว่าผมก็ถือว่าเป็นพี่แต่พี่ผมก็ถือว่าเป็นเพื่อนพี่ในฐานะที่มีอาวุโสกว่า แต่เป็นเพื่อนกันที่เรามาปฏิบัติตามพระธรรมวินัยขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า จงพยายามตั้งใจดีเข้าไว้คำว่าไม่เป็นไรในพระวินัยจงอย่าคิดถึงแม้ว่าสิกขาบทน้อยนิดๆสิกขาบทเล็กๆก็จงอย่าประมาท ถ้าฝ่าฝืนคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมโลกนาถ ท่านไปนรกแน่ ไม่มีได้มีโอกาสมานั่งดูดาวดูเดือนอีกนานนักหนา อะไรสำหรับวันนี้มันก็หมดเวลาแล้วขอลาท่านขอความสุขสวัสดีการเข้าถึงธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงเห็นแล้ว ขอท่านทั้งหลายจงเข้าถึงธรรมที่องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วเห็นตามพระพุทธเจ้าเถิดอย่าฝ่าฝืนพระวินัยเลยสวัสดี
ท่านเพื่อนสาธรรมิกะทั้งหลาย วันนี้เราก็มาคุยกันถึงวินัย ทีนี้ว่ากันโดยมันโดยมัญญาต ที่เรียกกันว่าเสขียวัตร เสขียะแปลว่าการศึกษา วัตระการปฏิบัติ หรือว่าเรามาปฏิบัติกันเพื่อการศึกษาหรือว่าศึกษาเพื่อการปฏิบัติเพื่อความดี องค์สมเด็จพระจินสีให้นามว่าเสขียวัตร ได้ตั้งกล่าวไว้ตามพระวินัยอย่างนี้ว่าวัดที่ภิกษุจะต้องศึกษาเรียกว่าเสขียวัตรไอ้วัดตัวนี้เป็นวัตระแปลว่าปฏิบัติ เพื่อศึกษาไว้เพื่อการปฏิบัติ เสขียวัตรนั้นท่านจัดไว้เป็นสี่หมวด คือหมวดที่หนึ่งเรียกว่าสารูป หมวดที่สองเรียกว่าโภชนะปริสังยุต หมวดที่สามเรียกว่าธรรมเทศนาปฏิสังยุต หมวดที่สี่เรียกว่าปกิณกะ ความจริงน่าเห็นใจพระอรหันต์ทั้งหลาย ที่พากันรวบรวมพระธรรมวินัยเข้าไว้ แล้วก็น่าเทิดทูนความดีขององค์สมเด็จพระจอมจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่มีพระมหากรุณาธิคุณ ซึ่งพระองค์เองทรงพ้นทุกข์แล้วแต่องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วแทนที่จะหาแสวงหาความสุขคือเข้าสู่พระนิพพานแต่ผู้เดียว พระองค์ไม่ทำอย่างนั้นยังเที่ยวโปรดเที่ยวโปรดสอนพุทธบริษัท การที่โปรดสอนนั้นยากแสนยากบรรดาเพื่อนสาธมิกะทั้งหลาย องค์สมเด็จพระจอมไตรจะต้องนอนกลางป่านอนในถ้ำนอนภูเขานอนโคนต้นไม้นอนในป่าช้านอนในป่าชัด นอนในบ้านร้างจนกว่าจะมีสถานที่อยู่อาศัยตามสมควรกว่าเขาจะเลื่อมใส แล้วก็ดูฐานะขององค์สมเด็จพระจอมไตร เดิมพระองค์เป็นลูกของกษัตริย์ และว่าต้องมาลำบากเพราะพวกเราเราพุทธบริษัท หากว่าท่านมีความเมตตาปราณีอย่างนี้เรายังสร้างความไม่ดีก็เป็นที่น่าเสียดาย หรืออาจจะเป็นที่น่าพอใจของบรรดาพวกควบคุมนรกทั้งหลาย ที่จะได้พี่เหลืองหัวโล้นลงไปอยู่ในนรกเวลานี้มากแล้ว พวกท่านทั้งหลายอย่าไปแย่งที่เขาอยู่เลย เขาจะหาว่าพระนี่แย่งทรัพย์สินของเขาแย่งสถานที่อยู่ในเมืองนรก อย่าไปรบกวนเขาเลยเราเป็นพระเวลานี้อยู่เมืองมนุษย์เราก็ต้องขอชาวบ้านเขากิน ขอชาวบ้านเขาใช้เขาปลูกที่อาศัยให้ผ้าผ่อนท่อนสบายเขาก็ต้องหาให้ อาหารก็ให้ยารักษาโรคก็ให้ความจำเป็นอย่างใดที่ชาวบ้านหาให้ก็ให้ด้วยความเมตตาปราณี เรารบกวนแต่ชาวบ้านเพียงเท่านี้แต่ปฏิบัติความดีเป็นการสนองคุณก็เป็นการสมควร รวมความว่าเรารบกวนแต่มนุษย์เถอะอย่าไปรบกวนสัตว์นรกเลยเขาอยู่กันแบบสบายๆเวลานี้พระไปแย่งที่เขาอยู่มากมายเหลือเกิน บางองค์ก็มีฐานะใหญ่ใหญ่กว่าเกินกว่าที่เราจะคิดว่าท่านจะลงนรก เวลาที่ท่านอยู่แล้วก็กราบกรานท่านลีลาของท่านมีอำนาจวาสนาหนัก เหมือนกับท่านว่าจะเป็นพระราชาของพระและเป็นพระพุทธเจ้าเสียเอง ลีลาท่านดีท่านพูดดีเวลาให้โอวาทคำสอนก็รู้สึกว่าน่าฟังน่าเคารพน่าเลื่อมใสน่าไหว้น่าบูชา ประกอบกับอำนาจวาสนาบารมีที่ท่านมีอยู่ก็ข่มขู่พวกเราเสียกลัวหงอ ในเวลาตายลงไปแล้วดันไปอยู่ในนรก พวกท่านทั้งหลายพยายามปฏิบัติทำจิตให้เข้าถึงจุดท่านจะพบเอง แล้วท่านตรวจผมด้วยว่าไอ้ที่ผมพูดเนี่ยโกหกท่านหรือเปล่า แต่ทำใจเข้าถึงจุดเสียก่อนนะถ้าเล็กๆน้อยๆอย่าไปแตะไปต้องเข้า กำลังยังไม่พอไปที่จะโกหกตัวเองแล้วก็จะลงนรกไปเสียด้วย เรามาคุยกันเรื่องเสขียวัตรคือข้อปฏิบัติที่พระควรจะศึกษาเพื่อปฏิบัติตน อันนี้เขาเรียกกันว่าอาบัติทุกกฎอย่าลืมนะโทษของอาบัติทุกกฎ มันกดให้จมลงมันไม่ได้พยุงขึ้น และจะไปเชื่อนักปริยัติ นี่ก็บอกว่าอาบัติทุกกฎมันเล็กน้อยนี่ผมเคยได้ฟังมาแล้วและผมเป็นนักปริยัติมาก่อน ยัดไปยัดมายัดมายัดไปยัดทำท้องอืดท้องเสีย ไม่เป็นเรื่องเป็นราวหรอกเราเป็นปริยัติแล้วก็เป็นปฏิบัติด้วย จะได้ช่วยจิตใจของเราให้เข้าไปควบคุมเพื่อตรวจสอบคำสอนของพระพุทธเจ้าตามความเป็นจริง นี่ท่านว่ากันเป็นคู่ในตอนต้นในตอนต้นที่เรียกว่าสารูปมียี่สิบหกสิกขาบท สิกขาบทที่หนึ่งกับที่สองท่านบอกว่าภิกษุถึงพึงทำการศึกษาว่าเราจัก นุ่งหรือว่าจะห่ม ให้เรียบร้อย นี่การครองผ้ากาสาวพัสทำให้เรียบร้อยอย่าให้มันรุ่มร่ามรุงรังเกินไป ทำให้เป็นสมณะสารูปในกลุ่มไหนเราอยู่ในกลุ่มไหนคณะไหนเขาห่มเขานุ่งกันแบบไหนแล้วก็ห่มนุ่งแบบนั้น เพื่อเป็นการไม่การเป็นการไม่ขัดใจกันไม่ทำจิตใจให้มัวหมอง ถ้าเราไปฝืนเข้าเขาว่าเราเราก็ใจไม่สบายใจไม่สบายใจเศร้าหมองไปไหนมันก็ไปนรก จิตเตสังกิริเถทุกติปาฏิกังขาเมื่ออารมณ์ใจเศร้าหมองแล้วก็ไปสู่ทุกติ เราไปสู่ทุกติเขาก็ไปสู่ทุกติช่วยกันให้ลงนรกอย่าอย่าทำ จงอย่าทำนะจำไว้ว่าเราเป็นพระเป็นภิกษุเป็นสมณะ นี่ข้อที่สามกับข้อที่สี่ท่านบอกว่าเราจะต้องปิดกายด้วยดีในขณะที่ไปในบ้านหรือว่านั่งอยู่ในบ้าน นี่หมายความว่าไปชั่วคราวนั่งชั่วคราว ทำผ้าให้เรียบร้อยจะเวิกหน้าเวิกหลัง แต่ว่าถ้าอยู่นานๆต้องค้างคืนอันนี้ท่านบอกว่าเปลื้องผ้าได้ แต่ควรจะเปลื้องแต่จีวรจะไปเปลื้องสบงเขาด้วยท่าจะไม่ดี อันนี้ก็ควรปฏิบัติเพื่อเป็นการรักษากำลังใจของบรรดาท่านพุทธบริษัทที่มีความเคารพในพระพุทธศาสนา แต่ที่ไหนแค่เคร่งเกินพอดีก็อย่าไป มันสร้างความลำบาก ถ้าเราเคร่งพอดีพอดีแล้วก็ไปเถอะ นี่มาข้อที่ห้ากับข้อที่หกท่านตรัสว่า